และมาต่อกันที่หนุ่มสาวแก๊งนี้แชป วรากรและคู่รักสุดหวานอ้น อัครวัฒน์และเกรซ พัชร์สิตา ที่รวมตัวกันมาสวัสดีปีใหม่และสวัสดีวันตรุษจีนกับแฟนๆช่อง 7HD มาช่วงบ่ายๆก็มาเจอละครรักแท้แซ่บหลายรีรัน ที่เกรซเล่นพอดีทำเอาเจ้าตัวยืนดูเพลินเลยค่ะ
แซ่บหลาย
อ๋อนานมากแล้วครับมาตอนนี้ไม่น่าเต้นได้แล้ว
แซ่บหลาย
ไม่แต่เรื่องนี้มันสนุกจริง
ใช่
มันตลกดีอ่ะ
เหมือนอยากเล่นอะไรก็ได้เล่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันพร้อมเปื้อนตลอดเวลาเนี่ยครับ
คนที่เปื้อนหนักที่สุดคือพ่อชอนนะ
ช
คือโดนแบบว่าโดนปลาร้าตลอด
อนโอ๊ต ใครที่ว่างนะฮะ รบกวนดูด้วยนะครับ
รักแท้แซ่บหลายม่วนหลายยามบ่ายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14:05 น.และล่าสุดเห็นโพสต์ดีๆของเกรซและอ้นที่ไปดำน้ำกันกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โครงการเพิ่มศักยภาพนักดำน้ำเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ทั้งคู่บอกเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ มาเจอกับแชปก็ชวนแชปซะเลยค่ะ
คนนี้เขาก็ดำน้ำอุ้ย advance แล้วว่า งั้นต่อด้วยRescue
Advance มานานแล้วครับ
แล้วก็ Dive Master เลย มีโปรเจกต์ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะ เป็นการแบบว่าเขาอยากจะให้นักแสดงอ่ะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการแบบว่า ทำปะการังเทียมปลูกปะการัง
หรือก็ชวนไปทำเหมือนมันตอนนี้มันเป็นอะไรอยู่กับอะไรสิ่งแวดล้อมอะไรอะ
คือหลุยส์เขาทำทุกอย่างเลยนะเอาจริงนะ
ใช่หลุยทำทุกอย่าง
หลุยส์เขาทำทุกอย่างเลยต้องให้เขา
ต้องให้เขาเลยจริงๆโอเคค่ะสนุกช่วยยังไง
แต่ผมก็ช่วยปะการังนะเพราะว่าจริงๆหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ปะการังแบบตายเนี่ยก็คือครีมกันแดด ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนี้เขามีพวก ครีมกันแดดที่ไม่ทำลายปะการังด้วย แต่มันมีจริงๆซึ่งทำอยู่ตอนนี้สามารถกดซื้อกันได้
ปีแชททำอยู่ค่ะ
แป้งของไอซ์เขามีกันแดดที่มันไม่ทำลายนี่ ไม่ได้ขายของไงแรกๆเนี่ยผมอะสมมติว่าไปดำปุ๊บอัดเลยกันแดดกลัวดำอัดกันแดดเต็มที่เยอะๆเลยแบบให้หน้าขาวเลย
แล้วช่วยไหม
ไม่ช่วย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ